มันไม่ เฉยเลย เนี่ย ผมบีบแต่ใส่ตั้งนานนะ แล้วไม่ ย้อนสอนไปสอนอนะครับไปให้ร้อยเวรปรับที่สอนอนะ แค่ปรับนะครับไม่ได้จับไม่ได้ยึด ปกติตรงนี้มันเป็นถนนจักรยานนะครับมันเป็นทางจักรยานขี่ได้ แต่ตอนนี้คือไอ้พวก มาย้อนบ่อยย้อนบ่อยจนเขาเอาที่ปิดที่กั้นเนี่ยมาปิดไว้คนที่ขับจักรยานมาถูกต้องเนี่ยก็เสียโอกาสในตรงในการใช้ถนนไป เฮ้ยขนาดกล้องกล้องก็มีนะกล้องมีเต็มเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูกล้องนะ กล้องมีเต็มแต่ก็ เหมือนเดิมครับ คนมันอยู่ที่จิตสำนึกคนแล้วตอนนี้ มันอยู่ที่ถ้าพูดหยาบๆก็ มันอยู่ที่สันดานคน